โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย
บอกแล้วอย่าหนัก
อืม
นอนแล้วเหรอ
เออ หนีมีเรียนไป
เบส มึงว่าหมาป่ากับหมาบ้านใครโหดกว่ากันวะ ถ้าพูดถึงหมาป่านะเว้ยต้องพูดถึงวูล์ฟเวอรีนเว้ย แต่ถ้าพูดถึงอาหมาบ้านเนี่ยกูว่าต้องพูดถึงสนูปปี้ว่ะ
ปีอะไรของปีปีปีของมึงเหรอ
มึงเคยได้ยินเรื่องเล่าหมาป่าไหมวะ มันมักจะมีหมาป่าอยู่หลังหอเว้ยนะ
มาหมงมาหมาอะไรวะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
มึงจะเปิดไฟทำไม
กูไม่เปิดกูอยู่ใต้เตียงนี่กูหาหมาป่าอยู่
มึงปิดไฟเลยนะเอก
ปิดไม่ได้กูสนูปปี้ทับกูอยู่ไม่เห็นอ่ะ
โอ้มึงปิดไฟ
กูไม่ได้เปิด เบส บางความเชื่อเขาบอกว่าหมาป่ามันอยู่ใต้เตียงนะเว้ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ย
อะไร สัตว์เอ้ย
โบราณว่าไว้ผมผ้ามากมันไม่เป็นสิริมงคล
อะไรเนี่ย
เบส อยากเต้น shuffle อ่ะ
ชับพ่อชับแม่เอ้ย ชับเวอร์ชับเวอร์ชับเวอร์
เบส หลังห้องมีหมาป่าจริงๆนะเว้ย ไม่เชื่อกูเหรอ เฮ้ยหมาป่าช่วยด้วย เบสหมาป่า
หมาป่าพ่อมันก็ตาย
ไม่ใช่กระต่ายมันหมาป่าปลอมตัวเป็นกระต่าย
ก็ตาย
อย่าทำกูอย่าทำกู
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามนี้อยู่กับเกมเซนโลนะครับ อยู่กับภารกิจแรกๆเลยนะครับ นี่เพื่อนเราครับ ได้เลยครับ ขึ้นรถเลยนะครับ แล้วขับตามมันบอกครับ ขับไปเลยนะครับ ขับชนมั่วไปเลยครับ แรกๆ จี พี เอส เราก็จะไม่มีสีฟ้า
ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ กอไก่ตื่นออกไข่แต่เช้า ขอไข่ในเล้ามีลูกน้อย ขอขวดใส่น้ำดื่มได้บ่อยบ่อยขอควายออกไปไถนา ขอคนตื่นทำงานแต่เช้า ขอระฆังเสียงดังกล่องมา งองูมีพิษร้ายหัวใจกล้า จอจานเอาไว้ใส่อาหาร ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ ชอชิงเสียงไพเจับใจ ชอช้างช่วยลากซุงท่อนไม้ สอโซลามเอาไว้สัตว์ดุร้ายชอเชอต้นไม้คู่กัน ยอหญิงสวยทั้งกายและใจดอชดาสุผู้ไว้รายรำ ตอปะตักปักวัวควาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ NgR นะฮะ วันนี้เราจะมาประกาศว่าเราเนี่ยจะจัดการแข่งขัน Minecraft สวยงามนะฮะ ซึ่งไม่มีหัวข้อนะครับ คุณจะสร้างอะไรมาก็ได้นะที่แบบคุณคิดว่าโหมัน ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ห้ามโหลด map มานะครับ ห้ามใช้ ห้ามโหลด map ห้ามใช้ mod ทุกชนิด นี่คือกติกานะครับ ห้ามโหลด map ห้ามใช้ mod ทุกชนิดครับ เอาโลกแบบแบนราบนะครับ สามารถใช้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ให้เป็นประโยชน์ได้ แล้วก็ คุณเนี่ย ห้ามใช้ mod ทุกชนิดเลย เอาของในนี้ได้อย่างเดียวนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ รายละเอียด การสมัครนะครับ ก็คือคุณเนี่ย ต้องกดไลค์นะครับ แล้วก็ทิ้งชื่อตัวเองไว้ข้างตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ แค่นี้ครับ การสมัครง่ายๆนะครับ แล้วก็ การ จะให้คะแนนเราก็คือให้คุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีโปรแกรมบันทึกเกมนะ คุณก็ถ่ายมา แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี ไม่ต้องมีเสียงก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีไมค์ ไม่ต้องมีอะไรก็ได้นะครับ แต่ ถ้าเกิดคุณไม่มีคุณก็กด เอฟ สอง ถ่ายรูปเอานะครับ ถ่ายรูป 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 มาทุกมุม แล้วก็โพสต์ลงใน Facebook นะ แล้วเราก็จะดูให้คะแนนเองนะครับ ก็ใครที่ชนะก็ไม่ได้อะไรฮะ ก็ได้ชื่อเสียงไปนะครับ แล้วการประกาศผลเนี่ย ผมก็จะสร้างเหมือนกัน ผมเป็นผู้ให้คะแนน ผมก็จะสร้างเนี่ย อืม ให้ยิ่งใหญ่อลังการนะ แล้วก็มาประกาศผลคะแนนกัน โอเค ใช่เลยฮะ อ่า ฟังกติกาอีกทีนะฮะ ห้ามโหลดแมปทุกชนิดนะครับ ใช้ได้แต่ของในพวกนี้นะฮะ ใช้โลกแบบแบนราบนะฮะ แล้วก็ใช้โหมดสร้างสรรค์นะฮะ หรือว่าอมตะนี่เอง สามารถใช้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ผู้ที่จะสมัครก็ต้องกดไลค์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้นะ ใต้ช่องนี้ด้วยนะครับ มีเวลา ให้สร้างสองวัน วันนี้ วันนี้นะ วันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ ก็คือสิ้นสุดวันที่ยี่สิบแปด เวลาบ่ายสามโมง วันที่ยี่สิบแปด เวลาบ่ายสามโมง เราจะมาดูนะครับว่า